การเรียนรู้ไม่มีวันสิ้นสุดครับ แต่อย่างน้อยๆอ่ะรับแต่ในสิ่งดีๆที่พี่อ่ะมอบให้ก็คือ skill การขายของ วันหนึ่งถ้าหนูอยากบางทีหนูจบเรียนจบมาหนูอยากจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ก็ได้ เพราะว่าสื่อโซเชียลสมัยเนี้ย ถ้าเราพูดให้ดีมันก็ดี ถ้าเราพูดให้ร้ายหรือไม่ดีมันก็จะเป็น toxic เป็นอะไรไป แต่พี่บอกเสมอว่าวันๆเราไม่สามารถย้อนกลับได้ แต่เราสามารถทำปัจจุบันให้มันดีได้ หนูจะไปแก้ไขสถานการณ์เมื่อวานวันก่อนหนูย้อนกลับเวลาไม่ได้นะคะ แต่หนูทำวันนี้ให้มันดีที่สุดได้ตบมือค่ะ ขอบคุณมากครับ การกตัญญูเป็นสิ่งที่ดีมาก แล้วก็น้องสองคน น้องปอกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยแฟนคลับถามปอกี่เปอร์เซ็นต์หมายถึงอะไร
เออผมต้องขอบอกนะครับว่า
ปอกี่เปอร์เซ็นต์
กี่เปอร์เซ็นต์มันไม่สำคัญครับ แม้จะ50%เหลือแค่50%หรือ10%แต่ว่าผมสองคนก็รู้กันว่า ไอความรักที่มีให้กันมันมากแค่ไหน
อันนี้พูดตรงๆนะปอกับผู้เนี่ย ทุกวันนี้ก็ยังรักกันเหมือนเดิมไหม อันนี้ในฐานะพี่ชายถามเลย ก็ยังมีความรักกันแบบร้อยเต็มที่
เต็มที่ครับก็มีความห่วงใย
เต็มค่ะรักกันเหมือนเดิม
ให้กันอยู่
รักกันเลยทุกวันนี้ แล้วพี่อยากเป็นกำลังใจให้หนูสองคน ไม่ว่าอะไรก็จะเกิดขึ้นมีคนบอกว่าปอเขาบอกว่าถ้าปอมีเงินปอจะทิ้งพู่กันแน่เลยมีคอมเมนต์
หนู
เอาพูดจากใจนักเลงเลยใจแมนๆหน่อยลูกมา
อ่า ต้องบอกว่าหนูอยู่กับพู่กันมาตั้งแต่พู่กันไม่มีอะไรเลยหนูก็อยู่กับเขามาจนถึงทุกวันนี้แล้วพอมันมีปัญหากัน ตัวหนูเองหนูก็ยังมีความ แผลอยู่ในใจแต่ถามว่ารักเขาไหมหนูรักเขาไม่เคยไม่รักเขาค่ะแล้วก็ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นหนูไม่ทิ้งพู่กันแน่นอน
เลิศ
ค่ะ
อันนี้คือหนูนักเลงแมนๆพอไหมลูก
ค่ะแมนพอค่ะ
หนูแมนพอไหม
พอค่ะ
หนูแมนพอนะ แล้วก็ยังรักกันคือไม่อย่างตอนนี้คือต่อให้มีเงินอย่าเอาเงินมาทำลายความรักนะลูก
ค่ะ
จำวันแรกที่เราเจอกันไว้ เลิศนะ หนูทำตาเพิ่มไหมลูกทำให้มันเบิกเบิกไปเลยทำให้คนรู้เลยว่าตาไม่เศร้า น้องเป็นคนตาเศร้า เป็นคนตาง่วงไหมเป็นคนเหมือน feel ตาง่วงไหม
ใช่ค่ะ
หนูดูสายตาเขาอะ หนู สายตาเขามันดูแบบ หนูลองทำตาสดใสให้สดใสดูดิหนึ่งสอง
อ่าเหมือนเดิม
เวลายิ้มอ่ะเขาจะหน้าหวาน
เป็นไม่เขาเป็นเด็กทุกคนเป็นเด็กมันไม่ใช่แบบอย่างพี่ดิวไง
อ่า
มันไม่ใช่พี่ดิวที่มันแบบ
สุดๆสะพรึง
อย่างเงี้ยไม่ได้เด็กไงที่รักพี่ดิวจะแต่สายตาพี่ดิวกับสายตาปอคนละสายตานะที่รักสายตาพี่ดิวมันเป็นสายตาที่ตอแหลไง สายตาตอแหลไงสู้มาสู้กลับไงเป็นสายตาที่รู้ทุกเรื่องอ่ะสายตาปอเนี่ยจะบอกให้นะเป็นสายตาที่ innocent
เออ
ใครด่าเราอีกวะ ใครว่าเราอีกวะ การปวดพ่อปวดหัวจังเลยโทรหาพี่หนุ่มกรรชัยหน่อยผู้กันปวดหัวมากปอแบบทำไงดีวะ เอาโทรหาพี่หนุ่มเอา กระแสโอ้ยโดนด่าอีกแล้วอย่างเงี้ย ก็อยากจะบอกให้ทุกคนรู้ว่าน้องเพิ่งเท่าไหร่20 21ความดันเหรอลูก น้องไม้เนี่ยน้องไม้เนี่ย ไม้หนูกินข้าววันละกี่มื้อลูก วันแรกที่เจอหนูอ่ะหนูกินดีใช่ไหมลูก มันเพิ่มขึ้นมาแล้วใช่ไหม น้องไม้ก็น่ารักเนี่ย พู่กันก็โอเคนะพู่กันโอเคขึ้นมานะช่วงนี้นะครับ ได้ครับมีฉายากันป้ามีฉายากันป้าเวลาแบบเป็นแฟนกันมีฉายาป้า เรียกอะไรกันนะฉายาแบบวึงอีวึง
ผมจะเรียกเขาว่าโป้งเหน่ง
โป้งเหน่ง
เพราะว่าชื่อนี้มันชื่อที่พ่อเขาเรียกแล้วผมชอบชื่อนี้
อ๋อ
มันน่าเอ็นดูมาก
น้องโป้งเหน่ง น้องโป้งเหน่งแล้วเรียกอันนี้ว่าไงคะเรียก
หนูก็เรียกพู่กันเรียกกับเองเขา
ตอนแรกอ่ะพู่กันบอกว่าพู่กันไม่ได้ชื่อพู่กัน
ใช่ครับ
ชื่ออะไรตอนแรก
ชื่อที่เกิดมานะครับชื่อบอลครับ
ชื่อบอล
แต่ว่าย่าผมเรียกผมว่าบู้
บู้
ใช่
บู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 
เพราะว่าชื่อมันคล้ายๆกับพ่อ ทีนี้เขาก็จะเรียกน้องว่าบี้ไอ้บู้ไอ้บี้เวลาไปคู่กันอะไรเงี้ย
อ๋อ
แล้วเวลาเข้าโรงเรียนทีนี้ผมก็เขินไม่กล้าให้เพื่อนเรียก
อ๋อน้องชื่อบี้
น้องบีมครับ
อ๋อบีม
แต่ย่าเรียกว่าบี้
อ๋อ แล้วที่มาของพู่กันคืออะไรคะ
ก็เหมือนเวลาย่าไปเรียกรับจากโรงเรียนอะไรเขาก็ตะโกนไอ้บู้ไอ้บู้มานี่อะไรอย่างงี้ แต่เพื่อนก็ได้ยินเพี้ยนเป็นไอ้ผู้แต่ผมก็เขินไม่กล้าจะบอกว่าชื่อนี้อะไรเงี้ย
ดีนะไม่ชื่อลาบูบูแฟนคลับบอก <laughs> แฟนคลับนี่ก็โอ้โหน่ารักเนาะที่รักอ่ะพุ่งตรงนะที่มันเมนอยู่เนี่ยซื้อของพี่ดิวหน่อยนะที่รักอ่ะพุ่งตรงพี่พุ่งตรงแหละนะครับนะเพราะว่าพี่ต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟสิ้นเดือนใช่ไหมพี่ติดไปกี่เดือนแล้ว
โห4 เดือนครับ ต้นตัดหม้อแล้ว
<laughs> สำหรับน้องพู่กันนะครับน้องพู่กันกับน้องโอปอทำไมชื่อแมลงปออะคะลูกทำไมไม่ชื่อแบบว่า ชื่อวึ่งชื่ออะไรอย่างเงี้ยน้องวึ่งอย่างเงี้ย
แม่บอกว่าแม่เป็นคนตั้งให้หนูค่ะเขาบอกว่าอยากให้หนูแบบ เป็นคนที่ บินไปตามใจตัวเองได้แบบ
โอ้โห
เขาเหมือนแบบอยากให้หนู
เดี๋ยวต้อง
สดใสเหมือน
หนูอยากนอนไหมลูก
อยากค่ะ
จริงน้องไม่ได้นอนน้องไม่ได้นอนเดี๋ยวพี่เดียวจะเบรกแล้วก็ให้หนูกลับบ้านไปนอนหนูเฮ้ยหนูต้องไปนอนที่ไหน
นอนที่ไหนลูก
บนรถ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยเดี๋ยวตอนเนี้ย
ต้องไปไหนต่อ
คือน้องทำงานที่ไหนต่อ
หนูทำงาน
หนูมีงานที่ไหนต่อ
แถวไหนแถวไหน
แถวไหน รังสิต
ไม่รู้
ใช่ครับ
รังสิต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 พี่ดิวร้องเพลงเต้นรำ FC ก็ช่างจะที่รัก FC วันนี้ไม่ต้องดราม่าอะไรหรอกที่รักพุ่งตรงพี่พุ่งตรงนะพี่อ่ะอย่างพี่เนี่ยเราก็ข้ามผ่านดราม่าอย่างพี่ไปช่วยเหลือน้องไอ้ น้องอะไรนะ น้องเอิร์ธแล้วพี่ก็เรียกโอมทั้งไลฟ์ไอพี่อีเนี่ยเขาบอกว่าน้องโอมเขาชื่อน้องโอมน้องโอมน้องโอม แล้วแบบเอ้าทำไมเขาชื่อไม่ชื่อโอมชื่อเอิร์ธ
เห็นแม่น้องเรียกว่าเอิร์ธเราก็เลยงง
ใช่ ทุกคนอันนี้คุณแม่มีชื่อแต่ดิวบอกว่าก็ตัดออกก็ได้ ก็ตัดช่วงแม่ชื่อแม่ออกก็ได้คือแบบชื่อแม่ชื่อน่ารักแต่แบบ ไม่ แม่น้องเอิร์ธแต่ชื่อน่ารักแต่ว่าแบบก็เลยแบบว่าอย่างเราเนาะ ก็จะแบบว่าตัดช่วงนั้นออกอย่างเงี้ยทุกคนอยากรู้ไหมแม่น้องเอิร์ธชื่ออะไร
สดีเหรอพี่ดิว
ฮะ
เขียนได้ไหมให้ FC อ่านเอง
ให้ FC อ่านเอง